พระอภัยมณีตอนที่ 113 ทัพศรีสุวรรณกับสี่กษัตริย์ตีกระหนาบทัพพระบาทหลวง จะกล่าวข้างห้ากษัตริย์จัดพหลให้พวกพลเกณฑ์หัดถึงนัดหมาย เตรียมเรือรบลอยเคียงกันเรียงราย ไว้แต่บ่ายให้เสร็จสำเร็จการ พอสองยามจะเข้าตีพวกเรือแขก สั่งให้แยกเหล่าพหลพลทหาร เป็นสามทัพรับประดาหน้ากระดาน เข้าต่อต้านไพรีให้มีชัย สิงห์สมุทรรับรองเป็นกองขัน มีสำคัญธงแดงสุกแสงใส สุดสาครรายเรียงเคียงกันไป ปักธงชัยเขียวงามอร่ามเรือง แต่ทัพอาจะเข้ากลางอย่างประสงค์ จะปักธงตามที่ล้วนสีเหลือง เจ้ากฤษณาตีพลำธงนามเมือง ให้เอาเครื่องธงดำตามตำรา เป็นทัพหนุนคอยเติมเพิ่มพหล เร่งจัดพลเขนทองกองอาสา พอจัดเสร็จพร้อมกระบวนจวนเวลา จะยาตราให้พระครูดูฤกษ์บน จะกล่าวข้างสังฆราชพระบาทหลวง อาทิตย์ล่วงลับฟ้าเวหาหน ให้ยกพวกเสนีทั้งรี้พลจะเข้าปล้นเมืองให้ได้ดังใจตรอง ให้ยกแผงที่สำหรับจะรับรบ ทั้งใต้ครบเสร็จถ้วนกระบวนของ กับอาวุธที่สำหรับจะรับรอง ยกเป็นกองกองละหมื่นพื้นฉกรรจ์ ท้าวกุลามาลีขี่สินธพ ทหารรบที่สำหรับเป็นทัพขัน บาทหลวงขึ้นรถฝรั่งต้องหลังพัน แต่ห้ามกันอย่าให้อึงคะนึงไป สั่งพหลพลแขกให้แยกย้าย เข้าเรียงรายโอบอ้อมล้อมไสว เมื่อหยุดอย่าเพ้อจุดทั้งฟืนไฟ จงเงียบไว้ทุกกองสำรองเพลิง ต่อเมื่อใดในเมืองออกยงยุทธ จึงค่อยจุดไฟเชื้อให้เหลือเหลิง แล้วโห่ร้องพร้อมหน้าให้ร่าเริง ตีให้เปิงอย่าได้ยั้งพังประตู จะกล่าวฝ่ายในพาลาเวลาพบ เตรียมใต้คบปืนใหญ่ใส่ดินหู ลากมาไว้สำรองช่องประตู ฝ่ายท่านครูผู้เฒ่าเข้าพิธี ก็รู้แจ้งในตำราว่าข้าศึก จะหันฮึกจริงชัยในวิถี เป็นทัพใหญ่กล้าแข็งแรงราวี แต่จะมีทัพกระหนาบช่วยปราบปราม ในเวลา 7 ทุ่มจะรุมรบ จะต้องคบเพลิงใหญ่ในสนาม แกรู้แจ้งในวิถีพิธีพราหมณ์ ให้หาน้ำไว้ทุกคนบนเชิงเทิน ใส่ตุ่มไหไว้ให้มีทั้งสี่ด้าน ฉวยเกิดการไฟลุกจะฉุกเฉิน จะได้ดับรับไว้ในเชิงเทิน อย่าละเมินบอกให้ทั่วทุกตัวคน ครั้นจัดเสร็จได้ฤกษ์ให้เลิกโห่ สำเนียงโกกะลาก้องห้องเวหน เปิดประตูรีบเดินดำเนินพล จอมสากลมังคลาทรงม้านิล ยกพหลพลทัพออกคับคั่ง ทั้งโล่ดั้งหอกคู่ธนูศิลป์ พลปืนลูกพลุประจุดิน พวกทมิฬจัตุรัสคงกระพัน เดินกระบวนออกมาตั้งยังสนาม ท่านครูพราหมณ์กำกับเป็นทัพขัน ท้าวโกไสยยกหลามมาตามกัน เสียงสนั่นล้วน เสียงสนั่นแต่ล้วนพลทั้งมนตรี บาทหลวงเห็นพลทัพมาคับคั่ง เร่งประดังกันเข้ารบอย่าหลบหนี ให้ทหารโยธาออกราวี ประทะตีต้านหน้าดาประดัง ฝ่ายองค์พระมังคลานราราชไล่พิฆาตพลรบตลบหลัง ต้อนพหลมนตรีตีประดังดูคับคั่งแน่นหนาพลากร บ้างยิงปืนครื้นคลั่นควันตลบ ต่างสมทบทวยหาญชาญสมร ทั้งสองข้างต่างกลุ้มตะลุมบอน ทั้งฟันฟอนกันตายลงหลายพัน บาทหลวงแกก็จุดไฟแผง สว่างแดงขับพหลพลขัน เอาหม้อดินโยนเข้าไปไหม้เป็นควัน ทั้งน้ำมันลุกโพลงติดโรงใน พวกพหลบนเชิงเทินช่วยกันดับ เปลวไฟวับร้อนรนทนไม่ไหว พลางขนน้ำคอยสาดรดราดไป คนข้างในช่วยกันดับแต่รับรอง จะกล่าวฝ่ายห้ากษัตริย์ที่นัดหมาย ต่างแล่นลายเรียงกันผันผยอง บ้างยิงปืนเร่งทัพเข้ารับรอง สนั่นก้องเสียงโห่เป็นโกลา พวกเรือแขกคนผู้อยู่ข้างน้อย ครั้นจะถอยเรือก็แล่นมาแน่นหนา ก็จำใจจำสู้ดูเวลาฝ่ายเสนาที่สำหรับกำกับพล ให้คนใช้รีบไปบอกบาทหลวงอย่าเหนี่ยวหน่วงเร่งไปแจ้งแห่งนุสน ศึกมาติดทานท่าในสาชนว่าผู้คนรับรองเหลือป้องกัน ทหารรีบไปบอกกับสังฆราชแกหวั่นหวาดเต็มทีไม่มีขวัญ ความตกใจแทบจะดิ้นสิ้นชีวันแล้วก็หันไปบอกเล่าท้าวกุลา เร่งถอยทัพเถิดหวาใช้ไม่ได้ เกิดศึกใหญ่ติดพันกันหนักหนา แล้วแกสั่งเสนีผู้ปรีชาให้ถอยล่ารีบตรงไปลงเรือ ฝ่ายสังฆราชกับพระยาปตาหวีต่างถอยหนีรีบลงไปข้างฝ่ายเหนือ ต่างคนต่างบุกพงไปลงเรือเล่นเอาเหงื่อท่วมกายแทบวายปราณ แต่ชะตาคนทั้งสองยังไม่ดับ จะได้กลับมาทำศึกด้วยฮึกหาญ พลางลงเรือจัดพหลคนชำนาญออกต่อต้านทัพไทยแกไล่พล ทั้งสองข้างต่างยิงปืนสนั่นพิลึกลั่นก้องฟ้าเวหาหน ฝ่ายพวกช้างทัพพกเร่งยกพลเข้าตีปล้นทัพแขกแตกกระจาย พวกเสนาแต่บรรดาอาสาศึกก็โห่ฮึกเร่งกันรีบผันผาย ตะลุมบอนฟอนฟันเหยียบกันตาย เสนานายพวกแขกแตกกระจุย เห็นพวกกันออกมาเข้าหาบ้าง ที่ถอยหลังเลียบตลิ่งวิ่งออกฉุยบ้างโดดน้ำลงไปว่ายตะกายตะกุย เอามือพุ้ยน้ำว่ายต่ายขึ้นเรือ พวกชาวเมืองจับได้ก็หลายร้อยที่แตกถอยหนีไปข้างฝ่ายเหนือ พระมังคลาตีประดังกระทั่งเรือข้างฝ่ายเหนือแตกยับอับปลา จะกล่าวฝ่ายพระนรินทร์สินสมุทรถืออาวุธเร่งพหลพลอาสาเห็นบาทหลวงยืนกำกับขับโยธาจึงร้องว่าจับให้ได้อย่าไว้มัน ไอ้นี่ตัวก่อศึกให้ฮึกโหม ตีกระโจมเร่งจับพวกทัพขัน จงรีบเรือเข้าไปอย่าไว้มัน เอาให้ทันเดี๋ยวนี้ตีประดัง ทหารโจรโยนโซ่เอาขอสับ พวกแขกรับโยนไฟดังใจหวัง ทนคาบชุดจุดผึงเสียงตึงตัง ทหารตั้งโห่เร้าจะเอาชัย บาทหลวงเห็นสินสมุทรหยุดชะงัก แกรู้จักมั่นคงไม่สงสัย เอ๊ะเหตุผลกลศึกดูตรึกไตร แต่ก่อนไรราวีต้องหนีมา เหตุไฉนมันจึงรู้ว่าอยู่นี่ ยกมาตีรบพุ่งยุ่งนักหนา ไหนจะรู้ว่ากูกับมังคลา เกิดเข็ญฆ่ารบพุ่งกันรุงรัง เห็นจะรู้ว่าอยู่กำพลเพชร จึงลอดเล็ดมาทำร้ายเมื่อภายหลัง ไหนจะมาช่วยกันดันทุรัง มันชิงชังกันสาหัสเป็นศัตรู แต่เรานี้ต้องรับทัพกระนาบ แต่เรานี้ต้องรับทัพกระหนาบ จะคิดปราบรานรอนเห็นอ่อนหู แต่จำเป็นจำต้องป้องศัตรู คงจะสู้กับมันจนบรรลัย ครั้นจะหนีไม่มีที่จะออก เหมือนหนามยอกคงต้องเชือดจนเลือดไหล แล้วจึงร้องคุกคามคำรามไป ว่าเหตุไรจึงมาไล่ราวี จนเขาไม่สู้รบเที่ยวหลบหลีก ยังกางปีกตามผจญไอ้คนผี มาชนรังแล้วอย่าหวังจะได้ดี กูจะตีมึงให้ยับดั่งสับปลา ยังมิหนำตามมาเที่ยวหาเหตุ เอ็งจะเจตนาไว้อย่างไรหวา อันเทววีเวียงวังเมืองลังกา เห็นหรือว่าน้อยนักจึงชักชวน ญาติวงศ์พงศามาหาอีก จะหักปีกมึงให้จมดังลมหวน แล้วให้โยนก้อนหินดินชนวน ทั้งหลาวทวนพุ่งไปไฟน้ำมัน ฝ่ายพระจอมนครินทร์สินสมุทร กับพระสุดสาครรับเป็นทัพขัน ให้ทหารดับไฟไหม้เป็นควัน แล้วเร่งกันเรียงหน้าดาประดัง ยิงปืนใหญ่ไล่เรือกำปั่นรบ เร่งสมทบกันเข้ามาทั้งหน้าหลัง บ้างก็ยิงเรือแขกจนแตกพัง ดาประดังรบรับทั้งดับเพลิง ปืนมณฑลนกสับทั้งคาบชุดอุตลุดดีให้เปิดเตลิดเถลิง บาทหลวงเห็นปลั้วเปลี้ยจะเสียเชิง ดูแรงเริงกองทัพเหลือรับรอง เห็นจะยับทัพกระหนาบปรับไม่หยุด แกถอยรุดให้กำปั่นผันพยอง เห็นพวกแขกล้มตายลงก่ายกอง จะตรึกตรองเท่าไรจนใจครัน แต่แข็งขืนยืนร้องว่าให้รับ เอาปืนตับยิงต้องค่อยผ่อนผัน เหลียวไปดูบนตลิ่งยิ่งเป็นควัน จะป้องกันเต็มประดาพังหารือ ท้าวกุลามาลีไม่มีขวัญ พูดเสียงสนั่นต่างๆลงคลางหือ เสียสติอารมณ์ประนมมือเสียงเอออือสุดแต่เท้าเจ้าประคุณ บาทหลวงเฒ่าร้องตวาดไอ้ชาติแขก อกจะแตกเกือบจะสิ้นดินกระสุน จะคิดการเป่าปัดขัดเจ้าคุณ รบกันวุ่นขึ้นมาดาประดัง ท้าวเจ้าคุณก็ยังมีแต่ชีวิตมันสุดคิดแล้วก็คงจะลงถัง เรียกกันมาว่ากระไรจะใคร่ฟัง ยังมานั่งหน้าจ๋อยถอยออกไป นี่หรือชายชาติกษัตริย์ไอ้กัดแพะ ทั้งไก่แกะเอ็งสิคว้าไม่ปราศรัย ดีแต่กินกับเจ้าชู้แล้วหูไว ไอ้จัญไรคนโง่เหมือนโคควาย แกด่าพลางทางเร่งกระบวนทัพ เอาปืนตับยิงไปดังใจหมาย เดินกำกับพวกพหลพลนิกาย ทั้งไพร่ในอย่าประมาทประกาศกัน เร่งคิดอ่านกว้านสมออย่ารอรั้ง พอกำลังที่จะสู้เป็นคู่ขัน ฉวยเสียทีคลื่นละลอกออกไม่ทันจะพากันแตกตายวายชีวง แม้นพลาดพลั้งอย่างไรเอาไฟจุดแล้วรีบรุดออกให้ได้ดังใจประสงค์ แล้วให้ยกค่ายวิหลันเป็นมั่นคง ตั้งให้ตรงพอประทังบังลูกปืน จะกล่าวข้างทัพไทยไล่ประชิด สำแดงฤทธิ์ตรงเข้ามาไม่ฝ่าฝืน พวกทหารพวกเกณฑ์หัดบังหยัดยืน เสียงครั่นครื้นกึกก้องท้องทะเล ฝ่ายพระศรีสุวรรณวงศ์พงกษัตริย์ให้เร่งรัดตีกระชั้นอย่าหันเห เห็นลมส่งคลื่นระดมสมคะเน แม้นเรือเหยิงกระหน่ำร่ำเข้าไป ฝ่ายไทยท้าวเจ้าพาลาปตาหวีคิดจะหนีบอกอาจารย์แล้วขานไข ว่าเจ้าคุณกรุณาคิดล่าไปให้พ้นภัยรอดชีวาอย่าช้าเลย บาทหลวงแกร้องแรกไอ้แขกตี้ออกไปที่ข้างไหนเล่า เจ้าแม่เอ๋ย แต่แรกมึงพูดจาว่าข้าเคยตีเชลยไม่ใช่น้อยนับร้อยพัน กูก็คิดว่ามึงกล้าไอ้หมาเมี่ยว แกเข็นเขี้ยวตาแดงพูดแข็งขัน โดยมานะด่าว่าสารพัน ในใจนั้นเล่าก็กลัวขนหัวพอง แต่น้ำใจโกรธาด่าสำทับ ดูกินตับเสียดอกหว้าอย่าจองหอง ไอ้ขี้ขลาดชาติวัวหนังหัวพอง มึงจะต้องให้มัดแกกัดฟัน ท้าวกุลามาลีเหมือนผีเข้านั่งกอดเข่าร้อนใจดังไฟอย่างใฝ่ฝัน ทั้งไอ้เฒ่ามันด่าสารพันไม่มีขวัญอยู่กับตัวเพราะกลัวตาย ต้องทนให้ไอ้เฒ่ามันด่าแช่ง ไม่รู้แห่งรู้หนจะขนขวาย ด้วยน้ำจิตสั่นรัวกลัวจะตาย แล้วกราบไหว้เจ้าประคุณกรุณา บาทหลวงว่าแต่เจ้าคุณยังวุ่นวิ่ง ราวกับลิงรบสู้ดูเถิดว่า ใครเก่งเหล็กเก่งไหลใช้ปัญญา จะได้มาช่วยฝ่าเท้าเมื่อคราวจน มึงนี่ชาติชายกระเบนสตรีแท้ จะสู้แต่พวกผู้หญิงในสิงหน ก็ไม่ได้จริงนะหว่าเข้าตาจน อย่ามาบ่นร่ำไรกูไม่ฟัง เสียงปืนผาข้าศึกออกกึกก้อง จะมาร้องเอาแต่ในน้ำใจหวัง ใครเขาไม่กลัวตายวายชีวัง จะต้องตั้งรบรับทัพฉกรรจ์ รักชีวิตอยู่แต่เจ้า คนเหล่านี้มันใช่ผีใช่ยักษ์มักกะสัน ก็จำเป็นจำสู้อยู่ด้วยกัน แต่เอ็งนั้นกลัวตายคิดถ่ายเท เฮ้ยนี่แน่ตัวกูอยู่เป็นพระไม่คิดจะยักย้ายทำไพร่เพ ถึงเป็นตายเรือล่มจมทะเลไม่สมคะเนไว้ชื่อให้ลือชา กระบี่คมของกูอยู่ในฝัก ไม่อยากชักให้ใครเห็นเช่นดอกหว้า จะเป็นตายไม่เสียดายแก่ชีวา เมื่อกรรมมาถึงกายก็วายปราณ ท้าวกุลาว่าทำไมกับใต้เท้าข้าพเจ้ากลัวไปหลายสถาน แม้นตัวตายใครจะครองศฤงคาร มิสาทานเป็นของเขาหรือเจ้าคุณ บาทหลวงว่าไอ้แขกตี้นี้ขี้ขลาด น้ำใจชาติติดไพร่ไอ้สถุล เสียแรงบอกของดีไม่มีคุณ มันก็วุ่นแต่ตัณหาไอ้บ้ากาม ประเดี๋ยวนี้กลัวตายขายน้ำหน้า ช่างชั่วช้าเต็มระยำไอ้ซำสาร แกด่าพลางเห็นไฟติดไหม้ลาม ลุกไปตามเชือกเสาทั้งเพลาใบ บาทหลวงสั่งนายทหารท่านแม่ทัพ บ้างยิงรับดูเป็นควันเสียงหวั่นไหว ฝ่ายพระจอมศรีสมุทรวุฒิไกรจึงสั่งให้เสนีผู้ปรีชา เร่งสมทบรบให้ได้ในวันนี้ เอาเรือตีเรียงรายทั้งซ้ายขวา จับให้ได้ไอ้เฒ่าเจ้ามารยา อย่าเพ้อฆ่าให้มันตายวายชีวงศ์ ไอ้นี้ตัวก่อศึกมาลึกซึ้ง รู้ไม่ถึงมารยามันพาหลง แต่พวกเราเจียนจะขาดญาติวงศ์ เพราะว่าหลงกับเจ้าครูผู้อาจารย์ จนเสียท่าแทบชีวาจะม้วยมอด ไปอยู่ด้วยไอ้เกเรเดรัจฉาน แล้วมันกลับมาตอแยเป็นแหพาน จนเกิดการชุลมุนวุ่นถึงเรา หวยเสนีตีประทับจับให้ได้ เอาปืนใหญ่ยิงเข้าไปทั้งไฟเผา แม้นเข้าใกล้ได้ทีเร่งตีเอา ทหารเราแต่บรรดาโยธาไทย พอยัดปืนยืนสะพังแล้วตั้งโห่ สำเนียงโกลาลั่นสนั่นไหว บังเกิดลมสีแดงดังแสงไฟ พายุใหญ่ป่วนก้องท้องทะเล ตีกำปั่นหันเหียน เจียนจะคว่ำระลอกซ้ำโยนผันให้หันเห ทั้งหัวท้ายหันหวนอยู่รวนเร ท้องทะเลมืดครึ้มจะอุ้มควัน ชะนีร้องก้องคำรนฝนก็ดก ผู้บนบกวิ่งเวียนอยู่เหียนหัน บังเกิดลมเป็นลมบ้าสารตัน เสียงคลื่นคลั่นกึกก้องท้องอัมพร พวกโยธาถอยล่าเข้าหาร่ม ถูกทั้งลมทั้งฝนคนสยอน ต้องกลับพวกเสนาพลากร เข้านครเมืองด่านชานบุรี จะกล่าวข้างกำปั่นก็หันเห ท้องทะเลมืดมัวทั่ววิถี